ก็เป็นบทเพลงเพราะๆนะครับเปิดให้ นะครับสนุกขุนแผนนะครับให้ แฟนๆที่มารอคอยตั้งแต่หัวค่ำนะครับได้ รับฟังกันนะครับในช่วงนี้นะครับเพื่อเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเราจะนำเสนอสกู๊ปพิเศษแรกนะครับเป็นสกู๊ปพิเศษซึ่ง บันทึกไว้จาก ช่องทีวีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับในเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงนะครับนำมาเสนอนะครับให้ พี่น้องแล้วก็แฟนๆขุนแผนได้รับชมกันก็จะได้ทราบถึงที่ไปที่มานะครับของหนังกลางแปลงว่ามีความเป็นมาอย่างไรและก็สถานการณ์ในปัจจุบันเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ข้างหน้าจะก้าวเดินเป็นอย่างไรนะครับให้เป็นการทดลองเครื่องฉายด้วยนะครับแล้วก็เป็นสกู๊ปพิเศษฆ่าเวลาเล่นๆเฉยๆให้ได้รับชมกันนะครับขอเชิญรับชมครับ
ติ๊กเจษฎาภรณ์รับบทเป็น อันธพาลเมืองกรุงหลงเดินทางผิดคิดเดินทางชั่ว กลับตัวเมื่อสายบั้นปลายชีวิตจะเป็นอย่างไรคืนนี้ สองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมือง
ก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นสังคมในกรุงเทพเนี่ยคงจะลืมไปแล้วละมั้งว่ามีมีหนังกลางแปลงอยู่ในประเทศไทยแต่จริงๆแล้วในต่างจังหวัดเนี่ย เราต้องยอมรับว่ามรสพหนังกลางแปลงเนี่ยมันเป็นมันเหมือนกับอยู่คู่กับวิถีชีวิตของของคนในต่างจังหวัดเลยก็ว่าได้นะครับ เริ่มจริงๆก็มันเกิดมาจากหนังขายยาเพื่อให้เข้าถึงประชาชนในระดับรากหญ้าก็เลยเขาก็เลยทำหน่วยหนังขึ้นมาแล้วก็นำหนังไปตระเวนฉายในชนบท พอตระเวนฉายปุ๊บพอฉายไปก็มีการประชาสัมพันธ์ยาไปด้วยแล้วก็ขายขายของไปด้วยนั่นก็คือการต้นกำเนิดของหนังกลางแปลงหนังกลางแปลงที่ต่อจากหนังขายยามาก็คือหนังล้อมผ้า ปิดวิก ก็คือสมัยก่อนโรงภาพยนตร์จะมีเฉพาะในกรุงเทพเท่านั้นแต่ว่าในต่างจังหวัดโดยเฉพาะในอำเภอในตำบลที่มันอยู่ห่างไกลความเจริญมากๆเนี่ยคนก็อยากจะดูหนังเหมือนกัน วิธีการที่จะเอาหนังเอาภาพยนตร์ไปถึงประชาชนในต่างจังหวัดก็คือต้อง มีหน่วยหนังเนี่ยไปปิดวิกเก็บเงินแล้วก็เอาหนังเรื่องที่ประชาชนอยากดูไปไปเก็บเงินนี่คือจุดกำเนิดที่มีผู้ประกอบการหนังกลางแปลงจริงๆที่ไม่ใช่บริษัทห้างร้าน หลังจากหนังล้อมผ้าได้รับความนิยม ก็จะมีเจ้าภาพสมมติมีงานวัดมีงานกฐินมีงานผ้าป่าอย่างเงี้ยหรือว่ามีงานบ้านที่เขามีเงินเยอะๆงานบวชงานทำบุญกระดูกให้กับพ่อแม่อะไรเงี้ยคนที่มีกำลังมีเงินเยอะๆก็ อยากที่จะเอาหนังที่ต้องไปเสียเงินดูเหมามาเลยแล้วมาฉายมาฉายที่บ้านฉายที่วัดของของตัวเองเวลามีงานนี่คือเป็นการต้นกำเนิดของการเกิดอาชีพรับจ้างฉายหนังกลางแปลงซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าหนังกลางแปลงมันถูกจริตกับคนต่างจังหวัดคือการดูหนังมันง่ายแล้วก็มหรสพอย่างอื่นในช่วงเวลาที่มีหนังกลางแปลงใหม่ๆเนี่ย มหรสพอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นลิเก ลำวงย้อนยุคหรือว่าวงดนตรีหรือว่าหมอลำอะไรพวกนี้ มันต้องใช้คนเป็นจำนวนมากสามสี่สิบคนต่อหนึ่งคณะ ค่าใช้จ่ายมันสูงไหนจะค่าเลี้ยงดูแต่หนังกลางแปลงเนี่ยไปกันแค่ห้าคนสิบคน คนฉายฉายเป็นคนเดียวก็สามารถที่จะมอบความสุขให้กับคนดูได้ ราคาประหยัดกว่า สามารถดึงดูดคนดูได้มากกว่าในยุคนั้นก็เลยทำให้หนังกลางแปลงได้รับความนิยมมากทั้งในกรุงเทพและในต่างจังหวัด หนังกลางแปลงกระทบจริงๆก็คือยุคที่มี วิดีโอวิดีโอซีดี ดีวีดีเข้ามาเนี่ยกระทบจนมีจนมีคนกล่าวว่าหนังกลางแปลงคงต้องเลิกแล้วแหละ เพราะว่าคนดูหนังอยู่กับบ้านสบายยุงก็ไม่กลางฝนก็ไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่าในทฤษฎีของคนทำอ่ะโดยเฉพาะพี่ตุ๊กที่เป็นเจ้าของหน่วยหนังเนี่ย เราเองเราเราเราก็มีความเชื่อว่าหนังกลางแปลงมันต้องอยู่ได้นะก็ค่อยๆพัฒนาเราก็ต้องพัฒนาตัวเองเหมือนกันเพื่อให้เพื่อให้มันมาสู้กับระบบเทคโนโลยีที่เข้ามาใหม่ จนมาถึงในยุคที่ มีเริ่มมีสตรีมมิ่งเข้ามาก็ถามว่ามีผลไหมอินเทอร์เน็ตมีผลเยอะเลยเพราะว่าเพราะว่าหนังที่เป็นหนังกระแสเนี่ยคนจะเร่งหาดูก่อนเราต้องหาหนังที่คนไม่ค่อยได้ดูมาฉายนั่นคือวิธีทางแก้ของเรา แต่ มาถึงอีกยุคหนึ่งที่เป็นวิกฤต ตอนนั้นที่เริ่มวิกฤตที่สุดแล้วก็คือยุคเปลี่ยนผ่านจากฟิล์ม เป็นดิจิตอลทุกคนในวงการภาพยนตร์ไม่ว่าจะอยู่ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์หรือว่าคนในวงการหนังกลางแปลงบอกว่าเราต้องเลิกจริงๆนะเครื่องฉายดิจิตอลที่เป็นดิจิตอลจริงๆเนี่ยราคาขั้นต่ำสุดแล้วในช่วงเวลานั้นสามล้านบาท สามล้านบาทหนังกลางแปลงซื้อขายไม่ได้แน่นอนแล้วประจวบกับ มันมาอยู่ในช่วงยุคที่หนังกลางแปลงมันมันอยู่ในช่วงขาลงถ้าอยู่ในช่วงขาขึ้นซื้อได้ แต่ในช่วงขาลงมันซื้อไม่ได้ทุกคนก็ต้องบอกว่าเลิกแต่พี่ตุ๊กก็ คิดค้นเครื่องฉายที่สามารถมาฉายหนังกลางแปลงได้ แล้วก็พาองค์คาพยพหนังกลางแปลงทั้งหมดทั้งหมดก้าวผ่านมาถึงวันนี้เลย วิกฤตหนักจริงๆก็คือโควิดนี่แหละปรากฏว่าด้วยมาตรการของภาครัฐห้ามหมดเลยทุกอย่างไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยในต่างจังหวัดถึงแม้ว่าจะเป็นงานหนังแก้บนที่ไม่มีคนดูเลยฉายศาลเจ้าจริงๆน่าจะอนุญาตให้ฉายได้ก็ไม่ให้ฉาย จนมีหน่วยหนังกลางแปลงเนี่ยต้องใช้คำว่าล้มหายตายจากไปเยอะมากและอาชีพหนังกลางแปลงต้องยอมรับว่าอย่างที่สื่อมวลชนทุกคนรู้ว่าเป็นอาชีพที่ถูกลืมมันไม่ใช่สื่อมวลชนลืมอย่างเดียว ภาครัฐต่างๆเขาก็ลืมแล้วเขาก็ไม่มีใครรู้ว่ามันมีอาชีพนี้นี่จึงเป็นที่มาของพี่ตุ๊กเองต้องจัดตั้งสมาคมหนังกลางแปลงเพื่อให้องค์กรนี้มันมีตัวตนอยู่ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในประเทศไทย หนังกลางแปลงเหมือนร้านอาหาร เราอาจจะมีเงินลงทุนร้านสวยงามแต่ทำอาหารไม่อร่อยคนไม่หาคนไม่ดู เหมือนกัน เงินอย่างเดียวซื้อธุรกิจหนังกลางแปลงไม่ได้สมัยก่อนหน่วยที่เป็นมืออาชีพนะ หนังเนี่ยสำคัญมากสมมติเราไปฉายที่จังหวัดเพชรบุรี เราต้องรู้อารมณ์ของคนเพชรบุรีเราต้องเรียนรู้ไม่ใช่ฉายหนังอะไรก็ได้นะ หนังหนังบางเรื่องคนกรุงเทพชอบแต่ไปฉายเพชรบุรีไม่มีคนดู เราต้องเรียนรู้โดยโดยธรรมชาติของเราไม่งั้นเราเอาชนะใจคนดูไม่ได้ วิธีการรู้เรื่องพวกนี้เราไปฉายหนังเราต้องสังเกตอารมณ์คนดู คนดูหนังกลางแปลงจะไม่เหมือนคนดูโรงหนัง คนดูหนังโรงหนังก็เสียเงินไปแล้วสองร้อยเขาดูทุกคนดูจนจบไม่ชอบก็ไม่ชอบคนดูแต่คนดูหนังกลางแปลง ห้านาทีแรกถ้าไม่ชอบม้วนเสื่อกลับบ้านการเปิดเพลงก็สำคัญเพราะมันมีช่วงเวลาว่างระหว่าง ก่อนจะฉายหนังเราก็มีการเปิดเพลงเราต้องรู้ไว้เลยว่าคนในตรงนี้ที่เราตั้งจออยู่เนี่ยเขาชอบฟังเพลงอะไร เขาชอบฟังเพลงลูกทุ่งเขาชอบฟังเพลงสากล หรือเขาชอบฟังเครื่องเสียงแรงๆหนักๆเปิดจนแบบหลังคาปลิวเลยอะไรเงี้ยแต่เราบางทีเราไปเปิดในหมู่บ้านที่เขาชอบฟังเพราะๆเพลงเพราะๆแต่เราไปเปิดแบบหลังคาปลิวครั้งต่อไปไอ้จอนี้ไม่ต้องมาไม่หา ถามว่าทุกวันนี้พอตัวหนังมันไม่ใช่ประเด็นแรกในการดึงดูดคนดูให้มาดู หน่วยที่มืออาชีพก็ต้องมีการมันก็ต้องมีอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของตัวเอง อย่างการอย่างการหน่วยของของพี่ตุ๊กหรือว่าหน่วยมืออาชีพอื่นเขาก็ใช้วิธีการมีการการโฆษณาประชาสัมพันธ์การนำเมาส์ก่อนจะให้คนดูเนี่ยมันต้องมันต้องมีความรู้สึกให้คนดูมันตื่นเต้นสุดขีดแล้วแล้วก็ต้องมีพูดให้คนดูมีความรู้สึกว่าเขาใกล้ชิดกับกับเราเขาเป็นเหมือนพี่น้องเรา บางครั้งเราต้องรู้แม้กระทั่งว่าไปฉายหมู่บ้านนี้ เขา เขาชอบให้เราพูดเนินๆภาษาเมืองกาญ หมู่บ้านนี้ผู้ใหญ่บ้านกำนันชื่ออะไรคนบ้านนี้ข้างๆชื่ออะไรเราต้องพูดชื่อเขา ในไม้เนี่ย แล้วแล้วคนดูเขาก็จะมีความรู้สึกอินไปกับเรา โดยเฉพาะในเขตที่พี่ต้องให้นิยามว่าเป็นพื้นที่สีชมพูของหนังกลางแปลงเลยนะหน่วยหนังกลางแปลงใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่เขตนี้รับงานได้แพงที่สุดอยู่ในเขตนี้ฉายหนังก็มีคนดูมากที่สุดในประเทศไทยก็อยู่ในเขตนี้คือเขตสีชมพูสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษสามจังหวัด ตอนฉายหนังเขาจะฉายหนังดึกนะสี่ทุ่มเป็นต้นไปแต่หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มเนี่ย จัดเทคเลยแดนกันกระจายมีดี เจอ่ะ หน่วยหนังทางภาคอีสานหน่วยไหนที่จัดเพลงได้สนุกแล้วดีเจได้มันเนี่ยคนดู ติดตึมเลยนี่คือหน่วยภาคอีสาน ในช่วงเวลาที่เราทำดิจิตอลใหม่ๆที่เปลี่ยนผ่านจากฟิล์ม ไปขอซื้อลิขสิทธิ์หนังจากใครไม่เคยมีใครขายเลย เพราะเขาบอกว่าหนังกลางแปลงขายไปไม่ได้หรอกเขาใช้คำว่าพวกหนังกลางแปลงหรือพวกเถื่อนเลยด้วยซ้ำไม่มีใครขายเลยโชคดีที่ว่าตอนนั้นเราก็มีผู้ใหญ่ที่เราเห็นใจที่เราเคยซื้อฟิล์มจากเขาอะ เออว่าทำยังไงดีอะ ก็ให้มาให้มาฉายบ้างหนังก็ไม่ใช่เป็นหนังแมสอะไร ตอนหลังเราใช้วิธีการที่ว่า
ไม่เอาทำงานอยู่
ถ้าไม่ขาย
ทำงานอยู่
เราก็ไปต่างประเทศเลย ไปที่ที่ไหนมีเทศกาลหนังที่เมืองคานมีเทศกาลหนังที่ฮ่องกง เราก็ไปเลยหนังเรื่องไหนที่ไม่มีคนซื้อมาในประเทศไทยอ่ะ คือซื้อมาแล้วฉายลงไม่ได้ไม่มีคนดูแต่หนังเรื่องนี้ดี สามารถฉายกลางแปลงได้เราแม่นยำอยู่แล้วเราเราเห็นหน้าหนังเราก็รู้นะเราก็จิ้มซื้อมาเลย และขายเฉพาะกลางแปลงอย่างเดียวเราทำแบบนี้มาก่อนก็เลยมาเป็นบริษัทในการจัดจำหน่ายหนังมาด้วยเราก็เลยรู้จักกับคนในระดับบนเขาก็เลยยังเห็นว่าเนี่ยไอ้คนนี้มันคือพวกหนังกลางแปลง ทุกวันนี้พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กก็สร้างหนังไทยด้วย ทำไมต้องสร้าง เพราะว่า รสนิยมของคนดูหนังไทยในโรงหนังกับคนดูหนังไทยกับหนังกลางแปลงมันคนละรสนิยมไปเลยก็อย่างที่บอกอะหนังไทยบู๊แอคชั่น หนังที่คนต่างจังหวัดเขาจะดู คนในกรุงเทพเขาไม่ดู ก็ไม่มีคนสร้าง พอไม่มีคนสร้างปุ๊บ ทำไงหนังกลางแปลงไม่มีฉายสร้างเองเลย แต่เวลาสร้างเราก็ไหนๆเราอยู่ในวงการภาพยนตร์มานานเราก็ต้องสร้างที่มัน มันแมสแล้วต้องทำให้มันดีถามว่ามาช่วยอุตสาหกรรมหนังไทยยังไง มันมีหนังไทยบางประเภทที่เขาตั้งใจสร้างนะแต่ปรากฏว่าเวลาเข้าโรงอ่ะ ไม่ได้ฉายเขาไม่ให้ฉาย เพราะว่าไหนจะค่า บี พี เอฟ เข้าแล้วไม่มีคนดูก็ต้องให้ออก เจ๊ง แต่หนังบางเรื่องเขาสามารถไปฉายกลางแปลงได้ อย่างน้อยตลาดของหนังกลางแปลงของเรายังพอหาเงินให้กับ คนที่ทำอาชีพสร้างหนังไทยที่ไม่สามารถมีที่ฉายได้เราก็เหมือนช่วยเขาอาจจะไม่ได้เม็ดเงินเยอะหรอกแต่อย่างน้อยมันก็จะมีเม็ดเงินให้เขา ซึ่งตรงนี้พี่ตุ๊กเองก็รณรงค์มาตลอดว่าเราไม่ได้มาทำลายแต่เราจะมาช่วยวงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์ให้มันหลากหลายแล้วถ้าอุตสาหกรรมภาพยนตร์มันมีหลากหลายเนี่ยมันจะทำให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์ในประเทศไทยมันเจริญเติบโต คือตัวพี่ตุ๊กเองเนี่ย เราเราไม่อายเลยที่เราจะบอกว่าเราเกิดมาจาก หน่วยหนังกลางแปลง ถ้าไม่มีหน่วยหนังกลางแปลงพี่ตุ๊กเองก็มาถึงทุกวันนี้ไม่ได้ บ้านพี่ตุ๊กตั้งแต่อดีตห้าสิบกว่าปีไม่มีอาชีพอื่นเลย อาชีพฉายหนังอย่างเดียวนะ ไม่ทำอาชีพอื่นเลย เพราะฉะนั้นแล้วเราก็กล้าพูดได้เลยว่าเราโตขึ้นมาด้วยเม็ดเงินจากการประกอบอาชีพหนังกลางแปลงอย่างสุจริตหน่วยฉายหนังกลางแปลงที่ เราเหมือนอนุรักษ์ไว้แล้วทำมาด้วยความรักอะ มันไม่ได้ตอบสนองเฉพาะตัวเราอย่างเดียว หน่วยหนังกลางแปลงหนึ่งหน่วยเนี่ย มันมันประกอบไปด้วย ลูกน้อง ลูกน้องที่ฝากชีวิตไว้กับเราโดยที่ไม่มีพันธะผูกพันนะ แต่เขาอยู่กันด้วยใจ แต่ละหน่วยเนี่ยอย่างน้อย สิบถึงยี่สิบ ครอบครัวที่รอเม็ดเงินจากหนังกลางแปลง เท่านั้นยังไม่พอเท่านั้นยังประกอบไปด้วยร้านค้า ซึ่งในต่างจังหวัดเนี่ยร้านค้าที่มาขาย มาขายของที่หนังกลางแปลงไม่ใช่เป็นร้านค้า food truck แบบแบบเซ็ตแบบในงานอีเวนต์นะครับเป็นคนที่ประกอบอาชีพร้านค้าจริงๆซึ่งหน่วยหนังกลางแปลงหนึ่งหน่วยเวลาไปฉายยังเลี้ยงดูไปอีกหลายๆครอบครัว นอกจากลูกน้องร้านค้า คนดูที่เป็นแฟนคลับของของเราอ่ะเขารักเราจริงๆไปฉายบางที่เนี่ย ซื้อขนมมาให้ซื้อของมาให้เหมือนเราเป็นศิลปินคนหนึ่ง เนี่ยคือความสุขและความภาคภูมิใจที่ได้ได้รับจากหนังกลางแปลง ใครจะพูดยังไงว่าหนังกลางแปลงมันล้าสมัยหนังกลางแปลงมัน มันไม่มีคนดูแล้วหรือว่า หนังกลางแปลงมันจะต้องล่มสลายแต่ทฤษฎีของพี่ตุ๊ก กลับตรงกันข้าม พี่ตุ๊กกลับใช้คำว่าหนังกลางแปลงเนวดายคือไม่มีวันตายในวันที่ที่มีเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยคนอาจจะลืมหนังกลางแปลงไป แต่สุดท้ายแล้วด้วยความที่มนุษย์เป็นสัตว์สังคมในการที่ต้องดูกับคนหมู่มากแล้วมันจะได้อรรถรสดีมากกว่า สุดท้ายแล้วหนังกลางแปลงทุกครั้งจะต้องหมุนวนกลับมาเล่าย้อนไปยุคที่หนังกลางแปลง สู่ในยุคตกต่ำก็คือยุคที่ ดี วี ดี วี ซี ดี เข้ามาใหม่ๆตอนนั้นทุกคนก็พูดอย่างนี้แหละ บอกว่าโอ้ไม่มีใครดูแล้วหนังกลางแปลงฝนตกก็เปียกร้อนก็ร้อนยุงก็กัดเลิกกันไปเถอะจะทำอยู่ทำไม คนเขาดูแผ่น ดี วี ดี และ วี ซี ดี หมดแล้วตอนนี้มีไหม วี ซี ดี ดี วี ดี ไปก่อนหนังกลางแปลง